ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ สี่ ลงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบไปจนถึงวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกห้า บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกเป็นบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนจึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงในการอยู่ที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรความเตือนการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรของท่านไว้ด้วย โดยจะมีผลกระทบดังนี้ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า บริเวณภาคเหนือได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม รวมไปถึงในเขตของกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก ได้แก่บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ในวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกห้า ในบริเวณภาคเหนือจะมีผลกระทบได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์ และนครราชสีมา ภาคกลางจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม ภาคตะวันออกได้แก่บริเวณจังหวัดระยอง จันทจันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดไปจนถึงวันที่แปดมีนาคมนี้นะครับให้เฝ้าระวังนะครับพายุฤดูร้อนนะครับจะเข้าประเทศไทยในวันที่เจ็ดถึงแปดมีนาคมนี้นะครับจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนให้เฝ้าระวังนะครับฝนที่อาจจะตกหนักถึงหนักมากลม กระโชกแรงและรวมไปถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับให้เฝ้าระวังเอาไว้ด้วยนะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับทางช่องของเราก็นำเสนอพยากรณ์อากาศมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเพียงเท่านี้นะครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่มาของพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับสวัสดีครับ